สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับครัว Easy by เชฟไก่ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆนะครับมาฝากกันอีกเช่นเคย ส่วนผสมและวิธีการทำเราแปะไว้ให้ที่หน้าคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ